ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเล่นทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่กับไอ้หนุ่มไฟแรงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้จังเทเด้มื้อนี้ก็ได้ มาเบิ่งควายผู้ใดหาควายสูงๆนะครับขายาวๆมีตัวนี้แหละพี่น้องเฮาผมแนะนำอีกตัวหนึงนะครับมารู้จักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
ผมบ่าวเท่
บ่าวเทเนาะ
ครับผม
เฮาอยู่บ้านใดนอ
บ้านบ่อใหญ่
บ้านบ่อใหญ่
ตำบลคู่ค่ำ
ตำบลคูคำ
อำเภอซ้ำสูง
ซ้ำสูงเนาะ
จังหวัดขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นเฮานี่เนาะเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ครับ 065 608
065 608
4323
4323พี่น้องเฮาปาดโท
มาเบิ่งอีหลาน
ควายน้ำท่วมบ่
สิบ่ซะ แม่นครับน้ำดีอยู่นี่
น้ำดี
น้ำดี
น้ำบ่ได้ท่วมควายน้ำท่วมเขา
น้ำท่วมเขาท่วมหญ้า
<laughs> ท่วมฮอดคน
ท่วมหอดคน
โอ้มันได้บ่ล่ะลงไปคุบปลาควายอยู่ในหนองหั่น
<laughs> โตบักไง
ปลา โตไง
มันหลุดมือไหม
โอ้ตัวมันรุดมือนั่นใหญ่คักแท้ติ
แม่นครับไงบักครับ
<laughs> โอ้ยนายคนเด้หลายไปได้ละแม่งสินี่
89ครับ
80,000 กับ 9,000
ครับผม
ห่วยมันเป็นลูกเต้าเล่าไผเหรอเฮ้
ลูกสาวเสียเบิ่มเนี่ยนี่
เสียเบิ่มโอ้อัตลักษณ์นะพวดเดียวเดี๋ยวขอไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับก่อนทางเขาดี
ครับผม ทาง
ทางเขาเปิดความสูงเขาเท่าไหร่เหรอ
131ครับ
ลูกสาวเบิ่มพันล้านสูง131อายุ
อายุปี6 เดือน
ปี6 เดือนเนาะโอ้ได้การเด้ ได้การได้ตัวนี้โอ้ยืนดียืนดียืนดี ให้ว่าอัตลักษณ์เขาครบเนาะ
ครับผมครบ
ตากระแต้มแก้มกระจำข้อกระสองอ่องพี่น้องเฮา
ถุงเท้าขาวจั่ว
ถุงเข่ายางขาวยางสวยเลยแล้วก็มีกำไรหน้าหลังครบหมดเนาะทั้งสี่ขาพี่น้องเฮา
ครบเบิดซีเลยครับ
แล้วก็เป็นควายเชื่องดีพี่น้อง
กล้วยเชื่อง
เนี่ยหัวเบาได้เลยเนาะ
หัวเบาครับหัวเบา
หัวเบาดีครับโอ้ได้การได้ตัวนี้ เอาอีละ ให้พี่น้องได้เบิ้งคักๆกันนะ
พี่น้องในเบิ้ง
นั่นโอ้ทางเขาไม่งามตัวละ
คุ้มความสวย นะ
ว่าเอายกอีละยกยกยกอู้ เอา
เบิ้งยืน
พ่อไปพ่อมาพี่น้องครับบ่ขี่ได้
บ่ขี้ไล่ครับเบิ้งยืนสวยๆ
นะครับนั่น มีห้อยเสียขัดขาหน่อยหนึง
นิดนึงครับ
พี่น้องเฮานั่นขาหลังมีห้อยเสียขัดขานิดนึงได้แต่ว่าแข้งขาใหญ่ดีเนาะ
กล้วยหันไม้ ง่ายดีครับ
โอ้ตัวนี้อนาคตก็สิดีครับตัวนี้พี่น้องครับเพราะว่าหนึ่งนะครับป่องขาเขาสูงเขายาวดีนะครับแล้วก็การยืนการยั้งเขาก็ ให้ถือว่าเป็นควายหัวเบาเนาะแต่ว่าขันเวียงยังน้อย
ครับผม ขาดน้ำเลี้ยงครับขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย
เอกสารเขามีบ่เนาะ
มีครับครบ
โอ้ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับผมลูก
มีเอกสารอายุ10เท่าไหร่ก็
18 เดือน
18 เดือน 132
131ประกัน130
หอประกัน130
ครับผม
80,000กับ9,000
9,000
ราคานี้คุยได้บ่
คุยได้ครับคุยได้
ร่วมส่งไปเขามีบริการส่งบ่
ร่วมทรงครับร่วมทรงครับ
ส่งไกลปานใดครับฟรี
กะ100 โล
100 โลเนาะ
ครับผม
โอ้ได้การขนาดได้พี่น้องเฮา พุ่นนะ
ไปเติมมานี่เต็มเบิ้งบ่ได้เด้ครับนี่
โอ้กระดูกใหญ่ดีเนาะ
ครับ
หางดีพี่น้องเฮาแต่ว่าเพียงแต่ว่าควายเอาขึ้นจากน้ำนะครับนอนน้ำพี่น้องเฮาว่าหั่นพุ่นนะ
ง่ายดีหางดี หางผัวจับสูงตั้งหัก
แมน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  เป็นควายยกดีเนาะข้อยกข้อกายดีพี่น้องเฮา นี่ครับ เนาะพี่น้องกะบ่ มีตัวเดียวติมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
มันอยู่จังไหนล่ะมันงอบ่ยังติ
บ่แล้ว
หูดีเด้เนาะ
หูดีครับหูดี
เนี่ยอย่าเข้าคอกเด้พี่น้องเฮาพูดที่คอกเขาน่ะ
คำแล้วแม่นครับฝุ่นคอกเพิ่น้
โอ ยอย่าเข้าคอกแล้วพี่น้องเฮาพุ่นโอ้ยืนดียืนดีควายตัวนี้เป็นควายหัวเบานะครับแล้วก็ยาวลำยาวดีเนาะ
ลำยาวครับ
ที่ว่าบ่ขี้ลายพี่น้องเฮาไปอยากได้เอาไปพัฒนาก็มีแนะนำให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจังซี่ล่ะพี่น้องเฮา เอา มักจังได้จังโทรมาคุยมาสอบถาม
ครับผมโทรมาคุย
ราคานี่ก็มาคุยกับเจ้าของเอาเพราะว่าเพิ่นก็ส่งฟรีมันบ่ตัวนี้
ครับผม ส่งฟรีครับ 100 โล
100 โล 100 โลแล้วก็ราคาคุยได้อยู่
คุยได้ครับ
ตามนี้คือสิบ่มีติเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเล็บ วับ เล็บใหญ่นะครับม่นดีแล้วก็เล็บน้อยก็กอดดีพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งขาหลัง
เห็นขาหลังยกสูง
โอ้ป่องขายาวเนาะ
กล้องขาเงาครับ
ได้การได้การได้การ
เติมน้ำเติมเนื้อเข้าไปเบิ้งบ่ได้เด้นี่
นี่ เอาเติมแต่เนื้อหนัง
ครับผม
เนาะ
ครับ
ขาดแต่เนื้อหนังพี่น้องเฮาเนี่ยได้การ เอามักกะยังโทรมาสอบถามเพิ่นนะครับมาต่อรองพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นเนาะมีตัวเดียวมื้อนี้
ครับผม มีตัวเดียว
เปิดลิตัวมัน
เลือตัวมันบ่มีหมู
บ่มีหมู บ่มีหมูเอา สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ซะก่อน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ